สวัสดีค่ะทุกคนมาเข้าป่าเห็ดด้วยกันค่ะ มาดูซิว่าป่านี้จะมีเห็ดไหมป่าสวยงามมากเลย ได้เห็ดหรือไม่ได้เห็ดอย่างน้อยก็ได้ออกกำลังกายค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนแม่เพ็ญก็เคยมาเก็บเห็ดป่านี้ค่ะ บางครั้งก็เยอะเมื่อก่อนนี้เยอะมากแต่เดี๋ยวนี้คนเขารู้จักป่าแล้วเขาจะมาเก็บกันค่ะแม่เพ็ญไปเก็บเห็ดมาหลายป่าก็ได้สะสมเชื้อเห็ดมาเยอะแยะเลยค่ะ แล้วนั่งรถจากที่บ้านขับรถมาจากที่บ้านนะคะมาที่ป่านี้ก็ใช้เวลาประมาณสิบ สิบกว่านาทีค่ะ เพื่อที่จะมาป่านี้เป็นป่าที่ไม่ไกลจากบ้านเท่าไหร่เป็นป่าใกล้เมือง ที่ไม่เป็นมาที่นี่เพราะว่าจะ เอาเชื้อเห็ดมาปล่อยค่ะ จะได้มากจะได้น้อยถ้าทำความสะอาดแล้วจะไม่เอาเชื้อเห็ดไปทิ้งขยะค่ะ ก็จะเก็บ และสะสมเชื้อเห็ดนั้น หลายๆวันถ้ามีเวลาก็มาที่ป่าเลยเอามาปล่อยค่ะ ส่วนป่าที่แม่เพ็ญอยู่นี้ไม่ไม่เป็นคือไม่กล้าไปในป่าที่ลึกๆอะค่ะ จะมาป่าใกล้บ้านและใกล้ถนนใหญ่ แล้วก็ จะมีถนนหนทางที่อยู่ติดกันกับป่านี้ค่ะ พอดีบังเอิญเข้ามาก็เจอ เห็ดแต่คิดว่าเป็นเห็ดที่กินไม่ได้ค่ะเนี่ยค่ะ แม่เพ็ญก็จะไม่เก็บค่ะถ้าไม่รู้จักเห็ดก็จะไม่เก็บ นี่เห็ดขึ้นเยอะเลยค่ะขึ้นเยอะมาก เป็นทางเลย เป็นทางเลยค่ะ เห็ดเยอะมากเลย อันนี้รอยเขาเตะเขาเหยียบก็มี นี่ก็คิดว่าคนเข้ามาเก็บ อันนี้มันจะเหมือนเห็ดข้าวหมาก แต่พี่แม่เพ็ญไม่เคยกินนะคะมันอาจจะเป็นพิษ ถ้าไม่รู้จักจริงๆก็จะไม่กินค่ะ เห็ดอย่างเงี้ยมีเยอะเลย นี่ก็รอยเขามาเก็บมาเหยียบอะค่ะเนี่ยรอย ทางคนเดินเป็นทางเลยค่ะ ก็มีเห็ดอยู่นะคะ แต่แม่เพ็ญจะเข้าไปลึกๆค่ะ เห็ดเยอะอยู่ แต่กินได้ไม่ได้มันก็ ก็ต้องดูเลยค่ะ แต่เห็ดชนิดนี้เยอะมากเลย เห็ดประเภทนี้เยอะมากเลยค่ะ เข้าไปในป่า เป็นทางเลยค่ะข้างในนู้นก็มีหลายดอก ข้างในนู้นแล้วก็มาตรงนี้ค่ะ มีแต่ป่าเห็ด มีแต่ป่าเห็ด แต่ไม่กล้าเก็บอะค่ะ ลองเขี่ยดูหน่อย เอ้ยอันนี้มันเหมือนเห็ดปวกนะ เห็ดปวกนอร์เวย์ไม่กล้าจับอะค่ะ กลัวว่ามันไม่ใช่เห็ดกินได้ นี่ มันเหมือนกับเห็ดปวก แต่คิดว่าคงไม่ใช่ เพราะว่าเห็ดนี่มันจะคล้ายกันมากเลย เห็ดกินได้กับกินไม่ได้ คนเขาทิ้งได้กินผิดกินถูกกันต้องศึกษา ก่อนที่จะเก็บค่ะ แล้วหอมด้วยนะคะเนี่ย ไม่ไปไปไปเขี่ยมันหอมหอม หอมเหมือนเห็ดกินได้เลย เนี่ย อันนี้ไม่รู้นะคะ ใครรู้จักก็ทักทายมาได้ค่ะ เนี่ย เหมือนเห็ดปวกเลยอะ <laughs> มันมีหลายดอกค่ะ มีหลายดอก แล้วเห็ดพวกเนี้ย โอ้โห ในป่าอยู่ข้างในเยอะแยะเลยค่ะ มองจากนี่นะคะ หลายดอกเต็มเลยค่ะ เต็มถนนหนทาง อันนี้อยู่ข้างทาง มันจะเหมือนเห็ดข้าวหมากเนาะ เนี่ย มันเห็ดข้าวหมาก เป็นทางเลยค่ะ เป็นทางมานี่เลย <laughs> โอ้โห เต็ม เต็มเลยอ่ะ ถ่ายให้ดูค่ะ ถ่ายให้ดู ถึงไม่เก็บก็ถ่ายให้ดูค่ะ เพราะว่ามาถึงในป่าแล้วเนาะ อย่างน้อยก็เห็ดกินไม่ได้ก็ หรือได้ไม่ได้ก็มาฝากค่ะ เก็บไม่เก็บก็เอามาฝาก เพราะว่ามันเยอะมากค่ะ เสียดายที่กินไม่ได้ เต็มเลยอ่ะ สีมันจะเหมือนใบไม้ เยอะมาก สะออนเนาะ มันเป็นทางเลยอ่ะ เต็มเลย นี่ เกิดเป็นครอบครัว เนี่ย มันทิ้งได้เยอะ เพราะว่าคนเขาไม่เก็บกันค่ะ คนเขาไม่เก็บกันแล้วมันเยอะ มันจะเหมือนเห็ดข้าวหมากบ้านเราเละเลย นี่ ถ้ามันแก่แล้วมันสีมันก็จะเข้ม ถ้ามันอ่อนสีมันแดงค่ะ ซ่อนอยู่ใต้นี้ก็มี ไปต้องเห็น ไปตรงไหนก็เห็นแต่เห็ดอันนี้ค่ะ เต็มป่า เห็ดพวกนี้มีแต่ดอกงามๆดอกใหญ่ๆเนาะ แล้วก็มาเตะมาอะไรมันก็มี มีเยอะ เห็ดเยอะเลยค่ะ แต่หนอนไม่กินนะ แต่มันก็ไม่ตาย หนอนกินหนอนไม่ตาย แต่ทำไมคนกินแล้วตายก็ไม่รู้ เออ แต่อันนี้เห็ด เห็ดหนังแกะ เห็ดหนังแกะ มีดอกเดียว เกิดดอกเดียว <laughs> ไม่เอาไปแล้วค่ะ เพราะว่าสงสารมันให้มันเป็นเชื้อ มันจะได้โตขึ้นมาอีกปีหน้า นี่เห็ดหนังแกะ เห็ดหนังแกะ นี่นี่อีกดอกหนึ่ง งาม อันนี้งามอยู่แต่ให้มัน ให้มันเป็นเชื้อ เพราะว่ามันจะได้มีพี่มีน้อง จะได้มีครอบครัว ขึ้นมาให้เราเก็บปีหน้าเยอะๆ เนี่ย ก็มีหลายดอกอยู่ค่ะ จุดนี้แต่ว่ามัน มันแก่แล้วนะ เออ ปล่อยให้แมงมันกินซะ อืม นี่ก็เห็ดค่ะ เหมือนเห็ดปวกเลย มีหลายแบบหลายอย่างมากเลยค่ะเห็ดนี่ ทั้งกินได้กินไม่ได้เกิดปนกัน ดอกใหญ่ๆงามๆอ่อนๆ อืม มีเยอะ เข้าไปข้างในค่ะเยอะเลย แต่อันนี้กินได้ค่ะ นี่ๆอันนี้ อันนี้กินได้ค่ะ อันนี้เห็ดที่เรารู้จักที่เราเก็บกิน เนี่ยค่ะ แต่ว่ามัน มันแก่นะ อันนี้แก่นะ อันนี้กินได้ค่ะ อันนี้เป็นเห็ด เห็ดมันปู เนี่ย เห็ดมันปู เอาไว้ให้มันโตซะ เพราะว่ามันก็เป็นผู้อาวุโสแล้ว <laughs> เขาจะได้มีเชื้อ อืม เห็ดเยอะเลยอ่ะ นี่ ขาวเต็มเลย ในป่านี่ก็ขาวเต็มเลย นี่ ป่าเห็ด อู้ ข้างในนู่น ดอกเบ้อเลย สงสัยเห็ดผึ้งแน่ๆเลย นู่นค่ะ เดี๋ยวซูมเข้าไปดู นู่น นู่นค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ซูมเข้าไปดู เพราะว่าไม่เข้าไปข้างใน เห็ดผึ้งแน่ๆเลย เหมือนเห็ดผึ้งค่ะ นู่น ดอกเบ้อเลย เนี่ย เยอะมากเลย นี่ก็เห็ด ไปนู่นก็เห็ด เนี่ย มันจะเกิดเป็นทาง โอ้ย เกิดเป็นทาง เยอะมากเลย ไอ้ดอกมันงามด้วยนะคะเนี่ย ดอกงามด้วย โอ้ เป็นทางซ้ายขวาเลย เยอะมาก ไปนู่นเลยค่ะ ไปนู่นเลย โอ้ เป็นทางเลย เนี่ย ถ้าเป็นเห็ดกินได้นะคะเนี่ย คิดว่า เนี่ย เป็นทางเลยค่ะ ไปนู่นเลย เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆค่ะ นะ ไปนู่นเลย เข้าป่าไปเลย นู่นเลยค่ะ